มาครับคุณผู้ชม Vios เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ เดิมทั้งคันครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยฮะคันนี้รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ เป็นตัวรองท็อปครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ คุณผู้ชมครับ ออปชั่นครบทุกอย่างแล้ว เบาะเป็นหนังเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction นะฮะจอกลาง touch screen กล้องถอยแอร์ออโต้รถเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นโลแรก สวยเดิมทั้งคันอย่างที่ผมแจ้งไป เดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับ ทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คหน้าห้องเครื่องอ่ะคุณผู้ชมฝากระโปรงอ่ะน็อตไม่เคยขยับเลย เดิมมากนะครับ ใครสนใจอยู่เดี๋ยวตามมาดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยจะได้ไม่พลาดรถ Vios ทุกคันที่ผมนำมารีวิวให้ดูนะครับ ช่องนี้จะรวม Vios ทุกคันในบริษัทเพชรยนต์ไว้ที่ช่อง บิววีออสมือสองเลยนะครับ พร้อมกับคลิปนี้นะคุณผู้ชม ใครสนใจแล้วโทรหาผมซื้อผมจากคลิปนี้นะครับ เอาไปเลยครับ ประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี สองหมื่นโลเข้าศูนย์โตโยต้าถ้าสนใจตามไปชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมบิว Vios มือสองครับ พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยฮะ คุณผู้ชมครับ รถเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับ คลิปนี้นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ไม่อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี บิว Vios มือสองได้พลาดนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ ครับ คันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับ รถหน่วยงานฮะ มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรก คุณผู้ชมครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงร้านสดๆร้อนๆนะฮะ รีวิวให้ดูวันแรกเหมือนเดิมครับ จริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดผมด้วยนะ วันศุกร์นะฮะ วันนี้ผมถ่ายคลิปวันศุกร์นะครับ รถยังอยู่ยังไม่ติดจองเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ วันหยุดผมนะ เห็นว่ามันมีรถเข้ามานะครับ รถเข้ามาถึงร้านแล้วปุ๊บ ผมก็รีบมาเลยนะครับ หยิบกุญแจรถสตาร์ทเครื่องรีบมาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนนี้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid เนี่ยเป็นของที่หายากเรียบร้อยไปแล้วนะครับ นานๆจะเข้ามาทีแล้วนะตอนนี้เพราะว่าอะไรฮะ ราคารถขยับสูงขึ้นด้วยทำให้บางทีเนี่ยซื้อไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อมาเราจะต้องขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อย่างเงี้ย โอ้โห ผมเชื่อว่าลูกค้าก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ กับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid เนี่ยราคามันเริ่มสูงขึ้นแล้วนะ วันนี้มี หนึ่ง คันเข้ามานำเสนอก็คือคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้เป็น หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid และได้เป็นปี สองพันยี่สิบ ด้วย ได้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวด้วย ที่สำคัญเลยฮะ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะฮะ น็อตแก้ม น็อตคานไม่มีขยับสักตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวภายในคลิปนี้นะครับรบกวนนะฮะพี่ๆกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ แล้วดูให้จบ รับรองว่าเห็นทุกซอกทุกมุมเหมือนเดิมครับ ผมรีวิวให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อบางทีพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ บางทีไม่มีโอกาสไม่มีเวลาจะเข้ามาดูรถเองด้วยตาตัวเองนะครับ ก็สามารถดูผ่านคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมแคะแกะเกาให้ดูทุกซอกทุกมุมเหมือนเดิมนะครับ แล้วดูก่อนใครครับที่ช่อง บิว วีออสมือสอง กดติดตามไว้ครับ Vios ทุกคันในบริษัทเพชรยนต์ ผมอัปเดตผ่านช่องนี้ครับ เป็นสารบัญรถยนต์ Vios มือสองในช่องนี้ได้เลยนะครับ กับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ อ่ะ ไม่รอช้าแจ้งรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่ง Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid คันนี้เลขไมล์แสนหนึ่งนะครับแสนกับอีกหลักพันเนี่ยประมาณสักแสนสองพันได้นะฮะไมล์ไม่เยอะนะถามว่ารถห้าปีกับไมล์แสนหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมครับเฉลี่ยการใช้งานปีละ สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะฮะกับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับต่างจังหวัดอย่างที่ผมแจ้งไปต่างจังหวัดไม่มีเวลาเข้ามาดูไม่เป็นไรดูผ่านคลิปนี้ครับหรือถ้าตรงไหนมันเห็นไม่ชัดเจนเนี่ยโทรมาหาผมทักมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูแบบว่าหรือวิดีโอคอลส่วนตัวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย ต่างจังหวัดออกรถได้ครับมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับเอาดอกเบี้ยพิเศษไปเลยครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนครับแล้วได้ดอกเบี้ยต่ำกว่านี้อีกด้วยนะฮะอ่ะพร้อมกับประกันเครื่องเกียร์อันนี้เป็นโปรโมชั่นแถมนะผมแถมให้คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับที่ซื้อกับผมนะฮะบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับใครโทรมาหาผมซื้อกับผมนะครับคันนี้เอาไปเลยฮะประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับไม่ใช่ประกันเครื่องเกียร์เข้าอู่นะมันจะมีประกันเครื่องเกียร์สองแบบนะครับบางทีเข้าอู่ธรรมดาทั่วไปอ่ะนะฮะแต่ประกันเครื่องเกียร์ที่ผมแถมนะครับ เข้าศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศนะครับหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรเลยนะครับติดภัยกับรถคันนี้ได้เลยนะครับในราคานี้เลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับทะเบียนตามนี้ครับเก้ากไก่สเสือเจ็ดเก้าหนึ่งสี่นะเรามาดูกันดีกว่าว่าสภาพรถแรกรับเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าโคตรสวยนะครับแทบจะไม่มีอะไรเลยมีตำหนิเดียวคุณผู้ชมอาแจ้งกันก่อนเลยมีตำหนิเดียวที่จะต้องเก็บงานนะครับก็คือตัวกันชนกันชนหน้ามันเป็นพลาสติก กันชนหน้าเป็นพลาสติกสีมีร่อนมาตรงนี้นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเนี่ยทำสีตรงตรงอ่ากันชนเนี่ยแค่นี้ก็จบเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรที่เหลือก็เดิมๆเนี่ย แก้มเดิมๆบางๆเคาะไปในเสียงดังกังวานเลยนะฮะเสียงอ่าขออภัย ฝากระโปรงนะครับก็เดิมๆผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปมาดูกันหน้าห้องเครื่องสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูแล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูด้วยหัวน็อตเม็ดอาร์คไม่เคยขยับเลยนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อย Daytime Running Light ฮะ แอล อี ดี แบบสี่เม็ดนี่สวยงามฮะ ตำหนิเดียวที่ผมเห็นก็คือตัวนี้แหละกันชนด้านหน้ายางเป็นปียี่สิบสี่ครับใช้ยาวๆแม็กเดิมโรงงานครับนะดิสเบรกสี่ล้อนะฮะระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันมีให้ครบหมดแล้วใน Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะฮะเดิมแท้ทั้งคันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วไมล์ไม่เยอะนะแล้วก็รถหน่วยงานเนี่ยข้อดีเขาดูแลให้เรามาตลอดเลยทุกหมื่นโลนะข้อกำหนดของรถหน่วยงานนะครับมันจะเป็นสัญญาเลยนะเขาจะเขียนสัญญาไว้เลยว่ารถต้องเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลหรือว่าทุกหกเดือนจะมี จี พี เอส จับนะครับแล้วก็เรียกรถเข้าศูนย์ไปตรงเนี้ยมันทำให้เราสบายใจได้ว่าในในรถของคันนี้นะฮะ มันผ่านการดูแล maintenance เนี่ยผ่านศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวครบทุกระยะมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นคุ้มค่านะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาผ่อน หกพันสี่ร้อย แล้วนานๆจะเข้ามาที Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ตอนนี้ผมต้องบอกว่าติดจองหมดแล้วเหลือแค่คันนี้นะฮะอ่ะปียี่สิบด้วยเบ้าโช้คซุ้มล้อครับมีฟงมีฝุ่นบ้างยังไม่ได้ล้างนะฮะแต่เดิมครับนี่ดูตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆเห็นไหมครับ ไม่มีรอยแกะรอยแงะ นะเบ้าโช้คมาร์คสีโรงงานก็ยังอยู่เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติเวลาเราขับรถเนาะคุณผู้ชมมันต้องเปื้อนฝุ่นอยู่แล้วอันนี้รถมันเพิ่งเข้ามาขับมามันก็เปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรนะฮะเดี๋ยวล้างมันก็ไม่มีอะไรละสวยงามปกติทั่วไปเหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยคมชัดหลักๆคืออยากให้ดูโครงสร้างครับคลิปนี้หลักๆคือพามาดูโครงสร้างรถที่สภาพแรกรับเนี่ยแล้วเพื่อที่จะไม่เสียเวลานะครับเพราะว่ามันไปไวนะครับผมต้องบอกเลยนะเซลล์เพชรยนต์เนี่ยเพชรยนต์บริษัทเพชรยนต์นะแค่เซลล์ไม่เกี่ยวกับผู้จัดการนะครับก็สี่สิบคนแล้วอะนะครับรถคันนี้มันจะลงสื่อหมดเลยถ้าพี่พลาดนะครับมันก็จะต้องรอคันใหม่และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเข้ามานะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับกระจกบานหน้าเดิมแท้โตโยต้าอ่าของเดิมเลยเป็น acoustic glass ด้วยนะครับเป็นกระจกนิรภัยซับเสียงสองชั้นที่สำคัญกระจกยังไม่เสื่อมนะครับตามขอบกระจกเนี่ยยังไม่มีในเรื่องของตัวฟองอากาศนะครับถ้าเกิดว่ามันเริ่มเสื่อมนะมันจะเสื่อมจากข้างในนะแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเป็นกระจกสองชั้นอยู่แล้วแต่อันเนี้ยกระจกเดิมๆยังไม่เสื่อมอะไรเลยนะครับภาษีพรบผมมีให้ครบวันออกรถครบทุกอย่างนะครับบริการฉุกเฉินหนึ่งปีพร้อมกับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์โตโยต้าให้ด้วยในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับเนี่ยผิวพรรณเดิมๆเลยวันที่รถแรกเข้าก็คือวันนี้นะครับมาผิวพรรณแบบสวยงามอยู่แล้วนะฮะ น่าใช้นะคุณผู้ชมคันนี้ใครสนใจทำยังไงครับเบอร์โทรหน้าคลิปกระจกโตโยต้าทุกบานเลย นี่โตโยต้าทุกบานเลยนะครับอ่ะภายในของตัวมิดฮะสนใจโทรมานะครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด พี่ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาบางทีเราก็ตอบกลับกันลำบากถูกไหมฮะถ้าพี่สนใจนะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเบอร์โทรหน้าคลิปผมทิ้งไว้ให้แล้วเบอร์โทรตรงนี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับเป็นไลน์ส่วนตัวผมเองนะผมตอบเองกับมือเลยเบอร์โทรเนี่ยก็เป็นเบอร์โทรส่วนตัวเองใช้ในครอบครัวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมรับเองนะครับไม่ต้องห่วงว่า จะต้องไปเจอแอดมินไปต้องไปเจอโอเปอเรเตอร์ติดต่อผมแบบไม่ได้ติดต่อผมโดยตรงนะครับซื้อขายกับผมผมดูแลเองทุกเคสนะครับอยากให้ผมคัดรถให้อยากให้ผมดูรถให้โทรมานะครับบิวออสมือสองผู้จัดการฝ่ายขายนะครับภายในนะฮะจอกลาง touch screen มีให้เรียบร้อยแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction สวยกิ๊บเลยพวงมาลัยไม่สึกไม่หลอเลยแล้วดูเบาะ นะเบาะแน่นๆนะครับไอ้ตรงรอยยับเนี่ยเดี๋ยวมันต้องหนุนอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติในเรื่องของตัวเบาะที่เป็นปีกเบาะแบบทรงสปอร์ตนะมันจะมีมันจะมีปีกเบาะแบบนี้ นะเวลาขึ้นลงเนี่ยก้นเราเนี่ยจะไปเบียดเนี่ยพอเบียดมันก็จะเป็นรอยยับอ่าเดี๋ยวตรงนี้ผมก็หนุนให้ปกติทั่วไปนะฮะวันนี้รถเพิ่งเข้านะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยให้ดูก่อนนะครับว่าโครงสร้างรถที่ผมรับเข้ามานี่คือเกรด A เนี่ยครับพร้อมกับตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วยนะครับนี่น็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับแผ่นเพจครับปี ยี่สิบ แท้ๆนะครับอย่าช้านะครับอย่าช้าใครสนใจนะยังไงก็ต้องรีบติดต่อมาก่อนนะครับซื้อกับผมเดี๋ยวจัดให้งามๆคัดรถให้อย่างดีดูแลรถให้อย่างดีวันวันปล่อยรถเนี่ยวันที่คุณผู้ชมรับรถนะครับพี่ๆรับรถนะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับเติมน้ำมันอย่างเดียวนะฮะขับได้ยาวๆไม่ต้องทำอะไรแล้วดูแลให้หมดเลยเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับกรองแอร์กรองอากาศนะครับเช็คให้หมดแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับยางเป็นปียี่สิบสี่อยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับยางใช้ได้อีกยาวๆนะโครงสร้างรถเดิมๆเนี่ยฟิล์มเป็นลามิน่าก็ไม่ต้องมาติดอะไรเพิ่มเติมแล้วนะพูดง่ายๆคือจบครบที่เดียวไม่ต้องทำอะไรเลยประกันเครื่องเกียร์อีกเพื่อความสบายใจหนึ่งปี สองหมื่น โลไปเข้าสู่ Toyota ได้เลยถ้ารถมีปัญหาอะไรแต่ส่วนมากไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่าหนึ่งอะไรฮะ Vios เนี่ยทนเดิมของเขาเนี่ยมันทนอยู่แล้วคุณผู้ชมครับทนมากๆสำหรับ Vios ผมซื้ออ่าขออภัยผมขายไปเนี่ย แทบจะไม่มีเลยอะที่จะกลับมาแล้วแบบมีปัญหาเป็นเครื่องเป็นเกียร์อะไรไม่มีเลยจริงๆผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปนี่เหมือนเสียเงินไปเปล่าๆเลยนะผมพูดตรงๆเพราะผมไม่เห็นใครได้ใช้เลยนะครับแต่เพื่อความสบายใจก็เอาติดไปครับหนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าสู่ Toyota นะครับดูยังไงต่อเดิมไม่เดิมตัวนี้เลยครับคีบ robot ด้านหลังนะครับรอยคีบ robot จากโรงงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเนาะเป็นรอยคีบที่ตัวอ่าตัว robot จากโรงงานเนี่ยตอนผลิตเนี่ยเขาคีบตัวถังรถไปจุ่มสีพอปล่อยชิบมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับนี่คือเดิมๆจะต้องมีแบบนี้นะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆกลมๆคมๆไล่ยาวไปเลยด้านบนก็เหมือนกัน นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมแล้วเอาปี ยี่สิบ ไปขับนะครับข้อดีคืออะไรฮะปี ยี่สิบ เนี่ยคือรถมันยังปีใหม่อยู่สำหรับ Vios นะครับสำหรับ Vios นะเราไม่พูดถึงรุ่นอื่นนะสำหรับ Vios เป็นรถที่ปีใหม่นะครับปี ยี่สิบ แล้วเราใช้ยาวๆครับในราคาเนี้ย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วผ่อนฟรีดาวน์เริ่มต้นอยู่ หกพันสี่ร้อย เนี่ยพี่เอาไปใช้ยาวๆพี่ไม่ต้องห่วงแล้วว่าเออรถมันจะต้องดูแล maintenance อะไรมากมายเพราะว่ารถมันเข้าศูนย์มาตลอดอยู่แล้วประวัติศูนย์เช็คตรวจสอบได้นะครับแล้วเวลาเราจัดไฟแนนซ์นะ หรือว่าเราซื้อสดนะครับเราจะมีการตรวจรถนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับโดยบริษัท Third Party Third Party หมายถึงว่าเป็นบริษัทข้างนอกนะครับเป็นธนาคารเข้ามาตรวจอ่าไม่ใช่แบบว่าผมมาตรวจให้เองสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดไม่ใช่มันจะเป็นใบ cer ตัวรถออกให้นะครับมีให้เช็คตรวจสอบได้เลยว่าอ่ารถคันนี้ อ่าโครงสร้างเป็นยังไงระบบเครื่องเกียร์เป็นยังไงฮะเขาจะตรวจเช็คทุกระบบให้เลยนะครับมันเป็นเรื่องของความสบายใจในการซื้อแล้วเพราะฉะนั้นหา Vios ดีๆสักคันหนึ่งอยากใช้ยาวๆนะครับอยากแบบว่าซื้อไปจบแบบไม่ต้องมาจุกจิกทีหลังว่าเอ้ยรถพี่จะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นพี่มาหาผม นะครับเดี๋ยวผมคัดผมจัดให้อ่ะด้านหลังดูต่อ ด้านท้าย ไขขึ้นมาฝากระโปรงนะครับดูหัวน็อต เนี่ยคุณผู้ชมเดิมไม่เดิมน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลย สักตัวเดียวนะครับซีลเอาเล็บจิกเข้านี่เป็นรอยเล็บ อ่ะนะเล็บจิกเข้าปกติเลย ไล่เคาะได้หมดนะครับแผ่นบางๆแบบนี้ อ่า ผมเคลียร์ให้ทุกรายละเอียดนะคุณผู้ชมทุกซอกทุกมุมของตัวรถเพื่อความสบายใจนะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าพี่ๆต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่มีโอกาสบางทีเห็นแต่รูปเนาะ เห็นแต่รูปแล้วแบบ ตัดสินใจไม่ได้อะอ่ะอย่างเงี้ยพี่เห็นคลิปเนาะผมถ่ายให้ดูละเอียดเพราะฉะนั้นถ้าพี่ดูอยู่ถึงตรงนี้แล้วนะครับดูอีกนิดนึงให้จบเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับให้ดูเลขไมล์ให้ดูหน้าห้องเครื่องให้ดูครบทุกอย่างเนี่ยเนี่ยเดิมๆหมดเลยคานหลัง ไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรนะครับทีนี้มาดูด้านหลังต่อเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะฮะทุกคันนะครับที่บริษัทรถยนต์ผมมีให้ครบหมดอุปกรณ์พื้นฐานจากป้ายแดงนะครับผมมีให้ครบหมดนะครับไม่มีแบบแบบว่าเปิดออกมาเอ้ยคุณบิวไม่มียางอะไหล่ไม่ต้องห่วงครับผมจัดการให้ครบทุกอย่างนะด้านหลังฮะ เดิมๆซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แผ่นแดมครับลากยาวไปถึงตัวข้างในเลย นะครับอันนี้คือรถเดิมๆจะมีแบบนี้นะครับซีลสีขาวถ้าไม่เดิมดูยังไงนะไอซีลพวกเนี้ย ซีลสีขาวพวกเนี้ยถ้าไม่เดิมเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับพื้นรถนะครับแสดงว่ามันโดนพ่นสีทำสีมานะครับถ้าเกิดถึงข้างในนี้คือแบบโอ้โหผมไม่อยากจะนึกภาพนะส่วนมากก็จะเป็นแผงตั้งท้ายเนี่ยแผงตั้งท้ายตรงนี้นะเพราะว่าเวลาโดนชนอะไรมันตุ้มมันก็จะเข้ามาตรงนี้ก่อนนึกออกไหมฮะอ่ะเรามาเช็คกันเนี่ย นี่เดิมๆซีลเดิมๆนะด้านในก็เหมือนกัน เดิมๆเนี่ยเห็นไหมเม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับถ้าหารถดีๆสักคันหนึ่งนะฮะสู้ราคานิดนึงพี่ รถเนี่ยมันจะมีหลายเกรดเนาะ A B C D E F นะครับบางทีพี่ไปเจอถูกๆบางคนเนี่ยเอาราคามาดั้มผมคุณบิวที่นู่น สามแสน ต้นเองถ้างั้นพี่ซื้อที่นู่นก็ได้ สามแสน ต้นเนาะเพราะว่า สามแสน ต้นเนี่ยผมซื้อเข้ายังไม่ได้เลยอะ สามแสน ต้นอะนะครับผมซื้อเข้ามามันก็สามกลางแล้วอะพี่กำไรได้จากไหนกำไรได้จากเวลาพี่จัดไฟแนนซ์เนาะไฟแนนซ์เขาก็มีค่าคงค่าคอมให้ทางบริษัทอย่างเงี้ยนะครับรถเดิมๆเกรด A คุณผู้ชมครับซื้อแล้วสบายใจซื้อแล้วจบแบบนี้นะครับผมไล่ให้ดูหมดเลยทุกซอกทุกมุมนะครับเพื่อความสบายใจนะแล้วรถรถรถเป็นรถหน่วยงานนะรถหน่วยงานไม่เข้าสู่มาตลอดเลยแล้วไม่ใช่รถบ้านเนาะบางทีเนี่ยผมพูดตรงๆเลย สมมติว่าเป็นรถบ้านเนี่ยเอาตัวคุณผู้ชมเองเวลาใช้รถมาคุณเข้าศูนย์ครบทุกระยะป่ะล่ะทุกหมื่นโลทุกหกเดือนไหมไม่ผมพูดถูกไหมนะครับรถหน่วยงานเนี่ยเขามีข้อบังคับนะฮะว่ารถจะต้องเข้าศูนย์ดูแลตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหนึ่งข้อที่ทำให้เราสบายใจได้นะครับอ่าเดิมๆนะครับหาสวยๆแบบนี้คุณผู้ชม Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะฮะยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะคุณผู้ชมครับสภาพนี้ยังไม่ได้เก็บงานเลยว่าสวยไหมล่ะ เนี่ยผมเชื่อว่าดูผ่านคลิปอยู่เนี่ยมันไม่เหมือนการดูผ่านรูปเนาะผ่านรูปเนี่ยภายนอกเห็นยังไงก็สวยนะครับเนี่ยแต่เนี้ยผมแกะให้ดูภายในผมถ่ายคลิปให้ดูแบบเรียวๆสดๆนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับในการเลือกซื้อสักคันหนึ่งแล้วอยู่กับเราไปยาวๆเนาะสิบปียี่สิบปีรถก็ยังคงอยู่แบบนี้นะครับจัดมาหาผมนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปเลย ศูนย์ แปด ห้ ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้ได้ปี ยี่สิบ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาท กระจกยังคงเป็นเดิมแท้ทุกบาน มี auto alarm สัญญาณการขโมยให้นะครับ โครงสร้างรถเกรด A อ่ะดูนะครับ แกะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆ ไม่มีรอยขยับแม้แต่จุดเดียวนะครับ สนใจติดต่อมานะ คุณผู้ชมครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด เบอร์โทรส่วนตัวผมเองนะครับ แล้วก็เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะฮะ add ไลน์ได้ พูดคุยกันผ่านไลน์ก่อนได้เลย ถ้ามีข้อสงสัยหรือสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ อยากรู้ว่าออกได้ไม่ได้อะไรยังไงติดต่อได้นะครับ ยินดี ยังไม่ซื้อไม่เป็นไร ตัดสินใจได้ครับ เข้ามาคุยกันก่อนนะครับ สติกเกอร์ อ่า ลมยางชัดเจนนะครับ หัวน็อตครับ เหลี่ยมไม่มีขยับ อ่ะ เดิมๆหมดเลยเนี่ย น็อตคาน น็อตแก้ม อ่ะ ดูน็อตแก้มอ่ะ ใกล้ถึงท้ายคลิปแล้วนะคุณผู้ชมครับ ดูต่อให้จบ ฝากกดไลค์ด้วย ใครยังไม่กดไลค์นะครับ ปุ่มกดไลค์ครับ กดนิ้วโป้งเนี่ย กดทีเดียวพอนะ อย่ากดสองทีนะ อ่ะ กดทีเดียวพอ ขอบคุณมากนะครับ แล้วติดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด อ่ะ ดูเลขไมล์ สตาร์ทเครื่องเนี่ย เปิดประตูไว้ด้วย ชึ่งเดียวติดนะครับ แล้วดูเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อย โล นะ เสียงเพลงใช้ได้ปกติ โอเคไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เอาแบบให้รู้พอว่าแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ จอตรงกลาง touch screen ครับ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว รองรับในส่วนของ Smart Device Link ได้นะครับ T-Link ยู เอส บี Bluetooth ได้ มีกล้องถอยให้แบบนี้สำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับ เรียกว่าอุปกรณ์พื้นฐานของตัวรถเนี่ย ครบครันและในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ จริงๆเนี่ยส่วนมากรถเดี๋ยวนี้เนาะ เกียร์ออโต้กล้องถอยจบนะครับ เบาะหนังใช้ได้แค่นั้นเองนะฮะนี่คือ Vios ครับ พื้นฐานเขาไม่มีอะไรวุ่นวาย ไม่มีอะไรทำให้เราแบบว่าใช้งานยาก ใช้ง่ายๆ สบายๆ การดูแลรักษามันก็เลยง่ายตามตามรถไปด้วยนะครับ แอร์ออโต้ครับ แอร์ดิจิตอลออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบ เจ็ด speed หัวเกียร์เนี่ยหุ้มหนังมาให้ แล้วก็ตัวคันเกียร์นะ จะตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกนะครับ ก้านเกียร์จะเป็นโครเมียมแบบนี้ สวยงามครับในเรื่องของการดีไซน์นะ ก็ใช้งานได้สะดวกสะดวกภายในก็เอี่ยมๆแบบนี้นะครับ อ่าเบาะเป็นหนังเรียบร้อยนะครับ Traction Control นะฮะ การลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีมาให้ครับ มาคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยภายในนะออปชันฟังก์ชันจะประมาณนี้พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้ทั่วไปเลยนะครับ มาเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันเนี่ยสวยกริบนะครับในเรื่องของโครงสร้างน็อตไม่มีรอยขยับสักตัวเดียวนะครับ จะสวยจะเดิมแค่ไหนตามไปดูต่อให้จบครับ โอเคครับ คุณผู้ชมมาดูกันต่อในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยผมก็สตาร์ทแล้วก็เปิดแอร์ไว้จะได้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เนี่ยแบบเต็มๆระบบนะครับ เครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ สี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ หน้าห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไร ให้ดูสภาพสดๆแลกรับ ไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับ ตัวอ่า เนี่ยเขาเรียกว่าสายเช็คน้ำมันเครื่อง อ่านะฮะดึงออกมาครับมันจะไม่มีควันออกมานะจะไม่มีลมไม่มีควันอะไรออกมานะครับดูว่าเครื่องหลวมหรือเปล่าอ่าเช็คได้ตรวจสอบได้ นะครับประมาณนี้นะฮะโครงสร้างเดิมๆเนี่ยโครงสร้างรถเดิมๆมีฟงมีฝุ่นบ้างเนาะผมยังไม่ได้ล้างนะครับสุดท้ายแล้วเวลาปล่อยเนี่ยผมไม่ได้ปล่อยสภาพนี้ผมล้างขัดสีอะไรให้เรียบร้อยก่อนแต่วันนี้คลิปนี้ตามที่ผมแจ้งไปจุดประสงค์ให้ดูสภาพแรกเข้านะรถไม่ได้มีตำหนิอะไรมานะครับมาแบบนี้เลยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะสติกเกอร์มอกหัวน็อตคานนะคานด้านขวา หนึ่ง อาร์ นะไม่มีขยับน็อตแก้มครับไม่มีขยับฝากระโปรงตัวในเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆด้านยาวมาจนถึงข้างนอกเลยนะครับเดิมๆหมดเลยคุณผู้ชมสวยน่าใช้คันนี้ นะครับ อ่าอยากได้ทำไงครับโทรมาฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับพร้อมกับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรเข้าศูนย์โตโยต้า นะน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับเลย สวยงามน่าใช้คุณผู้ชมครับ นี่เบ้าโช้คที่สำคัญ ดูนี่ น็อตฝากระโปรง ไม่มีรอยขยับนะคุณผู้ชมไมล์แสนหนึ่งนะครับสติกเกอร์ลมยางเอ้ยขออภัยสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับชัดเจนซีล นี่เล็บจิกเข้า เห็นไหม นะครับเดิมๆหมดเลยตาปั๊มโตโยต้าครับนี่ ฝากระโปรงเดิมแท้โตโยต้านะครับน็อต ไม่มีรอยขยับ นะครับไม่มีรอยขยับ เดิมทั้งคันนะฮะมองหารถดีๆสักคันไว้ใช้งานคุณผู้ชมครับอยากใช้ยาวๆอ่ะสู้ทีเดียวนะครับจ่ายทีเดียวแล้วใช้ยาวๆเลยนะครับตลอดอายุสัญญาหรือว่าจะยาวไปอีกสิบปียี่สิบปี Vios มันคือความทนทานที่แบบว่าตอบโจทย์ในเรื่องรถยนต์มือสองแล้วสำหรับผมเองทำไมผมถึงขาย Vios เพราะเรื่องนี้แหละครับการดูแลรักษามันง่ายส่วนมากลูกค้าซื้อไปเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่เคยมีปัญหาอะไรต้องกลับมาอาจจะมีบ้างนะครับจุกจุกจิกจิกเช่นแบบ ลูกปืนยางอะไรเงี้ยอ่านะ สายพานเสียงดังเนี้ยเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นอุปกรณ์ในเรื่องของการสึกหรอทั่วไปเฉยๆเองนะครับที่เหลือไม่มีอะไรเลยตรงนี้นะครับก็อยากจะแจ้งให้รับทราบว่าเข้ามาแล้วนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ตอนนี้ทั้งบริษัทติดจองหมดเลยมีคันนี้เข้ามาใหม่ยังว่างอยู่ถ้าพี่สนใจพี่รีบติดต่อมานะครับไม่งั้นมันจะหลุดไปของเป็นคนอื่นก่อนนะครับซื้อได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงติดต่อเข้ามาพูดคุยกันก่อนเดี๋ยวผมตัดสินใจให้เดี๋ยวผมช่วยดูให้ว่าเราสามารถซื้อได้ไหมและพาไปกับธนาคารที่ดีที่สุดให้นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ